สลามุอะลัยกุมปากีสถาน मेरा नाम नूर है, मैंไทยแลนด์से हूँ। สลามุอะลัยกุมค่ะวันนี้กลับมาเจอกันกับขวัญอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่ปากีสถานค่ะ ก่อนเพื่อนๆจะไปฟังคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ ขวัญนะคะจะมาพูดถึงเรื่องนะคะ อย่าตัดสิน ใครนะคะ เพียงเพราะฟังความข้างเดียวนะคะ และนะคะอย่าตัดสินคนอื่นว่าจะเป็นเหมือนตัวเองนะคะแล้วก็หยุดนะคะ อย่าทำนะคะ อย่าพูดนะคะ ให้คนอื่นกลัวนะคะ จริงๆแล้วนะคะ วันนี้ขวัญก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ แค่แบบอยากจะมาแบบพูดถึงความในใจของตัวเองเฉยๆนะคะ ไม่ได้พูดถึง ใครนะคะ ไม่ได้พูดถึงบุคคลที่2ที่3นะคะ ขวัญจะพูดถึงตัวเองนี่แหละค่ะ คือ อยากจะบอกตัวเองนะคะ แล้วก็เผื่อว่าเพื่อนๆที่เข้ามาดูนะคะ จะมีประโยชน์จะได้ความรู้ไปกับขวัญด้วยเนาะ คือนะคะ ขวัญก็เข้าใจนะคะว่าการตัดสินใจของคนเราเนี่ยบางทีเนี่ย ถ้าคนมีวุฒิภาวะหน่อยนะคะ คือแบบมีความรู้มีการศึกษาที่ดีนะคะ แต่ก็ไม่ได้เสมอไปนะคะ ว่าคนมีการศึกษาเนี่ยเขาจะไม่ตัดสินใจด้วยอารมณ์ชั่ววูบเนาะแต่ว่าคือสำหรับตัวขวัญเองนี่นะขวัญก็ ไม่ได้ วิเศษวิโสมาจากไหนนะไม่ใช่คนเก่งอะไรนะคะ แต่ว่าคือการที่เราจะตัดสินใจอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแม้กระทั่งว่าตัดสินใจจะทำอะไรสักอย่างหรือว่าจะตัดสินคนอื่นอย่างเงี้ยนะคะ มัน ก็ต้องคิดก่อนนะคะ คิดคือคิดให้รอบคอบมากนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้ว่าต้นสายปลายเหตุเนาะมันมาจากไหนนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรมาก่อนนะคะแล้วก็ถ้าเราจะไปตัดสินใครอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่รู้นะว่าเขาเป็นยังไงนะคะเขามีนิสัยเป็นแบบไหนนะคะเขา ไม่รู้ว่า เขาถูกเลี้ยงมายังไงนะคะแล้วนิสัยอารมณ์เขาเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะต้องฟังความหลายๆทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนอื่นนะคะ อันนี้คือขวัญไม่ได้พูดถึงใครนะคะคือแบบ ถ้าสมมติว่ามีใครคนนึงเนี่ยมาเล่าเรื่องของบุคคลที่3ให้ฟังอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีเราก็ดีใจกับเขาด้วย แต่เราไม่สามารถที่จะไปพูดต่อได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ดีเลยอ่ะถ้าหยุดคนคนนั้นได้เนี่ยก็หยุดไปเลยนะคะ เพราะว่ามันถ้าเราฟังแล้วก็แบบมันก็จะทำให้เราแบบออกับเขาไปด้วย เราก็บาปไปด้วย แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไปตัดสินเขาโดยที่เรายังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาเป็นจริงหรือเปล่านะคะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยจิตตกไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะฟังความหรือจะตัดสินใครเนี่ยต้อง ดูก่อนนะคะ ให้แบบ ละเอียดเลยนะคะ คือ ศึกษาให้ละเอียดคือให้รู้จริงๆนะคะ ค่อยไปตัดสินเขาว่าผิดหรือถูกนะคะแล้วก็นะคะขวัญเนี่ยจะบอกตัวเองนะคะว่า อย่านะคะอย่าโอ๊ยทำไมหลายอย่าจังอย่าไปตัดสินนะคะ คือบอกตัวเองนะคะว่าอย่าไปตัดสินคนอื่นนะคะ ว่าเขาจะเป็นเหมือนเรานะคะ คือขวัญจะเอาตัวเองเป็นหลักเนาะจะไม่ไปตัดสินใครนะคะ ขวัญจะดูที่ตัวขวัญเองก่อนนะคะ ว่าขวัญเนี่ยคิดยังไงนะคะ สามารถดูรู้ความคิดของตัวเองนะคะ ให้รู้นะคะว่าความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปตัดสินคนอื่นนะคะ ว่าเขาจะเป็นอย่างโน้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนั้น ต้องแบบบลาบลาบลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก่อนอื่นต้องย้อนกลับมาดูตัวเองก่อนนะคะ นั่นแหละคืออันดับแรกเลยที่จะต้องทำนะคะ เพราะว่าถ้าเราไป โอ้ดูคนอื่นเป็นแบบนั้น ดูคนอื่นเป็นแบบนี้ ถ้ามันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วมันดีมันมีประโยชน์ เราก็สามารถที่จะทำเหมือนเขาได้ เอาเขามาเป็นตัวอย่างได้ แต่ว่าอันไหนที่ไม่ดีนะคะ เราถ้าเตือนได้เราก็เตือนแต่ถ้าเตือนไม่ได้เราก็ขอพรให้เขาขอดูอาให้เขาให้เขาแบบอย่าเป็นเลย อย่าเป็นมากกว่านี้อะไรเงี้ย มันคือขวัญเนี่ยจะสงสารนะคะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียด คือขวัญไม่มีความรู้สึกนั้นแล้วไม่รู้เป็นอะไรนะ แต่มันอาจจะมีแบบแป๊บๆแต่คือโกรธง่ายหายเร็วเนาะคือไม่โกรธไม่เกลียดไม่ได้คิดแค้นอะไรกับใครนะคือแม้เขาจะทำให้เราเจ็บยังไงก็ตามนะ ขวัญจะแบบอภัยให้เขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยขวัญจะไม่มาเก็บมาคิดเล็กคิดน้อยนู่นนี่นั่นนะ คือขวัญจะบอกตัวเองเสมอว่านะเราต้องดีกับเขาแม้เขาจะเป็นศัตรูเราก็ตามนะคะคือความดีเนี่ย ชนะแพ้อะไรนะรบใช่ไหมรบ100 ครั้งก็ชนะ100 ครั้งนะความดีเอาจริงๆถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ไปแปะบน หน้าผากใครให้เขารู้ว่าเราทำความดีก็ตามแต่นะคะแต่พระเจ้ารู้นะคะคือขวัญเนี่ยจะบอกว่าเอาจริงๆว่าบางทีน่ะขวัญก็ไม่ได้เป็นคนแบบชอบโชว์อะไรใช่ไหมจะมาโชว์ใส่โน่นใส่นี่ใส่นั่นแล้วก็แบบเวลาซื้ออะไรมาต้องโชว์ทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็ขวัญไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะแล้วก็จะเขาจะมองเรายังไงก็ตามว่าเอ้ยทำไมซื้อของมาไม่บอกฉันอะไรเงี้ยทำไมเธอไม่ให้ฉันดูอะไรเงี้ยคือขวัญจะบอกว่าที่ขวัญไม่ได้แอบนะขวัญก็เอามาปกติธรรมดาแต่ว่าถ้าจะให้ขวัญแบบอุ้ยฉันซื้ออันนี้มาเธอมาดูสิอะไรเงี้ยขวัญก็ไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยขวัญนะก็ต้องดูตัวเองก่อนนะคะคือขวัญจะไม่ไปตัดสินใครสุ่มสี่สุ่มห้าเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะขวัญเนี่ยจะไม่พูดนะคะจะไม่ทำนะคะในสิ่งที่ตัวเองเคยเจอมาคือเข้าใจไหมอันนี้คือขวัญพูดถึงว่ามันผ่านมาแล้วนะคะคือแล้วขวัญเนี่ยจะไม่เอามันมาทำมาพูดให้คนอื่นที่เขาจะมาหมายถึงว่าจะมาร่วมชะตาเดียวกันกับเราเนี่ยให้เขารู้สึกกลัวนะคะเราจะไม่ขวัญเนี่ยจะไม่พูดให้เขาแบบรู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่จิตตกคิดมากเนี่ยขวัญจะไม่พูดตรงนั้นนะคะคือขวัญจะพูดในทางที่มันดีนะคะคือจะไม่พูดให้คนอื่นรู้สึกว่าโอ๊ยที่นี่มันไม่ดีที่นั่นมันไม่น่าไปคนที่นี่ไม่เป็นมิตรเลยอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วเนี่ยจะบอกว่าการที่ไปตัดสินคนคนเดียวน่ะ มันไม่ใช่นะคะมันไม่ถูกมันต้องมองภาพรวมเพราะว่าคนส่วนใหญ่แล้วเขาก็ไม่ได้เป็นแบบคนคนที่เป็นคนเดียวคนนั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะขวัญจะไม่พูดไม่ทำนะคะในสิ่งที่ ให้คนรู้สึกไม่ดีนะคะให้คนอื่นรู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่น่า มาเลยนะสถานที่เนี้ยมันไม่น่าอยู่มันไม่น่าไปมันไม่น่าสุนทรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรานะคะ ไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีไปทำในสิ่งที่ไม่ดีแล้วแบบ ให้คนอื่นเห็นให้คนอื่นไปพูดให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันทำให้แบบ ตัวเองนั่นแหละนะคะตัวเองเนี่ยแหละจิตตกนะคะคือแบบโอ๊ยจะอยู่ที่นั่นก็ไม่ได้จะไปอยู่ที่นี่ก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยคือคนอื่นเขาก็ไม่ได้เป็นเหมือนเรานะ ตัวเราเองเนี่ยเป็นเองนะคะจิตตกเองวุ่นวายไปเองคิดเองคือแบบมันเรื่องแค่เนี้ยคิดแบบโอ้โห ใหญ่มโหฬารอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วการที่เราคิดแบบนี้นะมันก็ทำให้เราแบบโอ๊ยเสียสติเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงมีสติให้มากๆนะคะการที่ขวัญจะมีสติเนี่ยขวัญไม่ได้แบบไปนั่งสมาธิเหมือนต่างศาสนิกนะคะแต่ขวัญเนี่ยมันก็จะมี ขั้นตอนของศาสนาเนาะนั่นแหละขวัญก็จะรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้ามั่งคิดถึงอัลเลาะห์คิดถึงอะไรที่แบบมันดีๆนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอะไรที่มันไม่ดีนะขวัญบอกตัวขวัญเองเสมอนะคะว่าอะไรที่มันไม่ดีเนี่ยอย่าไปนึกถึงมันเลย ทิ้งมันไปได้ยิ่งดีนะคะเราเนี่ย ต้องนะคะคิดนะคะนึกที่จะทำความดีให้มากๆนะคะเอาจริงๆแล้วนะคะว่าชีวิตคนเราเนี่ยไม่มีใครหรอกค่ะที่ไม่อยากจะรวยไม่มีใครหรอกที่จะไม่อยากประสบความสำเร็จในชีวิตทุกคนล้วนแล้วแต่อยากอยากอยากทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นนะคะความอยากของคนเรามันก็ไม่สิ้นสุดนะคะคือถ้าขวัญรวยนะคะขวัญก็จะอยู่เหมือนเดิมทำเหมือนเดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือขวัญอยากจะทำความดีให้มันมากขึ้นกว่านี้นะคะอันนี้คือขวัญบอกตัวขวัญเองเนาะแล้วก็ขวัญก็เห็นคนอื่นหลายๆคนที่เขาทำความดีไม่ใช่ว่าไม่อยากทำนะคะขวัญอยากทำแต่ขวัญก็ทำตามความสามารถแรงตามแรงกำลังที่เรามีนะคะเราไม่ได้ไปแบบทำเกินตัวนะคะถ้าทำเกินตัวทำให้ตัวเองเดือดร้อนไอ้ที่ทำไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือ <laughs> ย้อนกลับมานะคะว่าการตัดสินใจนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจให้ตัวเองตัดสินใจให้คนอื่นนะคะเรานะคะต้องรู้ต้นสายปลายเหตุต้องรู้เหตุต้องรู้ผลนะคะไม่ใช่ว่า ถ้าเป็นภาษาบ้านขวัญโพโลเพเลแบบนะโพโลเพเลตัดสินคนอื่นแบบ นะเสียนะมันก็ไม่ใช่นะคะมันจะแบบ มันต้องดูต้องคิดให้ดีๆต้องคิดให้รอบคอบนะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะขวัญก็นะคะฝากถึงเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปวิดีโอขวัญนะคะก็ช่วยกันคิดเนาะ ทบทวนตัวเองนะคะว่าเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะชอบไปตัดสินคนอื่นหรือเปล่าเรื่องคนอื่นรู้หมดแต่เรื่องตัวเองไม่รู้อะไรเงี้ยนะคะขวัญก็ต้องคนที่รักขวัญก็มีนะคะคนที่ไม่ชอบก็มีนะคะขวัญก็ไอคนที่ไม่ชอบขวัญไม่สนใจหรอกขวัญจะมาบอกแค่คนที่เขารักขวัญนะคะแล้วขวัญก็รักเขาถ้าขวัญไม่รักขวัญไม่มานั่งพูดเสียเวลาหรอกค่ะเอาจริงๆนะแล้วก็เรานะคะก็พยายามปรับตัวเองเนาะให้เข้ากับคนกลุ่มส่วนใหญ่ให้ได้นะคะให้เข้ากับคนกลุ่มที่เขาเป็นคนดีให้ได้นะคะ ถ้าจะมีเพื่อนสักคนหนึ่งเนี่ยนะคะก็ต้องหาคนดีๆนะคะเหมือนอะไรนะสุภาษิตที่ว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดเนาะคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถึงเขาจะไม่ได้พาไปร่ำรวยแต่เขาก็ไม่ได้พาไปทำให้เดือดร้อนนะเขาก็พาให้ไปทำความดีนะเขาก็พาให้ไปทำอะไรที่มันได้บุญได้กุศลกับตัวเองใช่ไหมคะนั่นแหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การตัดสินใจสำหรับตัวเองการตัดสินใจให้คนอื่นอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีเหตุแล้วก็มีผลนะคะฉะนั้นนะคะสรุปก็หยุดนะคะอย่าทำให้คนอื่นเขากลัวนะคะอย่าพูดให้คนอื่นเขากลัวนะคะในสิ่งที่เราเจอมาเนาะแต่เราสามารถที่จะบอกเขาได้ว่า บอกในทางที่มันดีๆนะคะคือแบบสมมุติว่ามันเป็นเรื่องที่เลวร้ายก็ ยกตัวอย่างประมาณว่า เธอคิดดูอีกทีไหมนะเอาทางที่มันรู้สึกว่ามันจะดีกว่านี้ไหมคือแนะนำในสิ่งที่มันดีๆนะคะไม่ใช่ว่าแบบพูดไปให้เขากลัวไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะคือทุกคนนะคะเกิดมานะคะมีประสบการณ์เป็นของตัวเองมันต้องเจอด้วยตัวเองมันถึงจะรู้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะคนที่ฟังก็อย่าเพิ่งตัดสินใจว่าคนคนนั้นจะไม่ดีสถานที่นั้นจะไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรานะคะต้องคิดให้กว้างๆคิดให้ได้หลายแง่หลายมุมนะคะมันจะได้ดีกับตัวเองนะคะมันจะได้ไม่ ปวดจิตปวดใจปวดสมองปวดหัวนะคะอย่ามีหัว <laughs> ไว้แค่คั่นหูเฉยๆนะคะในหัวเนี่ยก็ต้องมีสมองด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงใช้สมองนะคะที่ พระเจ้าให้มาเนี่ยให้มันมีประโยชน์ที่สุดนะคะโอเคนะคะถ้าคลิปวิดีโอนี้นะคะมันเป็นประโยชน์นะคะกับเพื่อนๆนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
และ
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขวัญก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะแล้วเราค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วนะคะอัสสลามุอะลัยกุมค่ะนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ
แล้วก็
อยากจะติดตาม Facebook นะคะเดี๋ยวขวัญจะแปะ ลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะคะ